พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันศุกร์ที่ สิบห้า สิงหาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณโรสตาเมอรี่กันตอม ชวาตะวันตกอินโดนีเซีย ในหัวข้อเรื่อง กระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระคัมภีร์สองทิโมธีบทที่สาม ข้อ สิบหกถึงสิบเจ็ด พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า และเป็นประโยชน์ในการสอน การตักเตือนว่ากล่าว การปรับปรุงแก้ไขคนให้ดี และการอบรมในทางธรรม เพื่อคนของพระเจ้าจะพรักพร้อมที่จะกระทำการดีทุกอย่าง คุณโรสตาเมอรี่กันตอมเป็นพยานว่า
ดิฉันรู้สึกสนุกกับการสอนวิชาคณิตศาสตร์ วิชาที่นักเรียนบางคนไม่ชอบนัก ดิฉันจึงพยายามสอนโดยใช้วิธีที่น่าสนใจและสนุก เพื่อดึงดูดความสนใจของพวกเขา เมื่อฟิลิปเห็นขันทีชาวเอธิโอเปียกำลังอ่านพระคัมภีร์ ฟิลิปก็เข้าไปทักอย่างกระตือรือร้น และถามว่าเขาเข้าใจสิ่งที่อ่านอยู่หรือไม่ ฟิลิปตอบสนองต่อความสนใจของขันทีที่มีต่อพระคัมภีร์ และใช้ช่วงเวลานั้นอย่างมีคุณค่าในการประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ ขันทีรับฟังคำสอนและคำอธิบายของฟิลิปด้วยความเต็มใจ เขาอยากเรียนรู้และเปิดใจรับสิ่งที่ฟิลิปแบ่งปัน ฟิลิปสอนด้วยความกระตือรือร้น จนขันทีอยากรับบัพติศมาในทันที และกลายเป็นสาวกของพระเยซู เมื่อมีคนแสดงความสนใจในเรื่องความเชื่อ นั่นคือโอกาสอันดีที่เราจะได้แนะนำพวกเขาให้รู้จักพระเยซู เราสามารถเลียนแบบท่าทีของฟิลิป และแบ่งปันข่าวดีของพระคริสต์อย่างกระตือรือร้นเช่นกัน ข้อคิดสำหรับวันนี้ ความชื่นชมยินดีในข่าวประเสริฐของพระเจ้า มีพลังที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อครูอาจารย์ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเรา ข้าแต่พระอาจารย์ผู้บริสุทธิ์ ขอบพระคุณสำหรับครูอาจารย์ ผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยความกระตือรือร้น และความรักอดทน ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายแบ่งปันข่าวดีของพระองค์ ให้กับผู้ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้พบในวันนี้ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ